สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องหมอดู ช่อง YouTube ชื่อ มิสกชมนทาโรต์การ์ดไทย ซึ่งเป็นช่อง YouTube ของหมอดูกชมนเทพาทิปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เป็นตอนสายๆของวันอาทิตย์ วันที่ ยี่สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตอนนี้หมอดูอยู่ที่หาดยะนุ้ย หาดยะนุ้ยเป็นหาดที่ผู้คนเข้ามาใช้พักผ่อนและทำกิจกรรมสันทนาการ การละเล่นกีฬาหลายอย่างนะคะ เช่น การเล่นเรือ การเดินออกกำลัง ส่วนด้านหลังของหาดยะนุ้ยนะคะ ก็จะเป็นทางขึ้นแหลมพรหมเทพ และก็เป็นทางขึ้นเขาตรงหาดในหานนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้หมอดูกชมนเทพาทิปจะนำความหมายของไพ่ทาโร่หมายเลขแปดในไพ่ชุดใหญ่ของไพ่ทาโร่มาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักความหมายนะคะ ค่ะสำหรับไพ่หมายเลขแปดคือไพ่ The Strength นะคะ ค่ะ ไพ่ The Strength จะมีหน้าไพ่ มีรูปเป็นผู้หญิงและรูปสิงโตนะคะ เหมือนกับว่าผู้หญิงกำลังบังคับ หรือฝึกสิงโตอยู่นะคะ และหมายเลขก็อยู่ด้านล่างของไพ่นะคะ เป็นหมายเลขแปด ซึ่งเป็นหมายเลขสีแดง เลขแปดตัวนี้เป็นอักษรโรมันนะคะ คำว่า The Strength เป็นภาษาอังกฤษต่อท้ายตัวอักษรโรมันนะคะ ต่อท้ายเลขแปดของโรมัน เอ่อ ภาพใบนี้นะคะ เป็นภาพของผู้หญิง ด้านบนของผู้หญิงคุณจะเห็นเป็นเครื่องหมายนะคะ เป็นสัญลักษณ์ เป็นรูปคล้ายๆเลขแปดนะคะ ตัวนั้นเรียกว่า Infinity นะคะ ที่ศีรษะของผู้หญิงจะเป็นช่อดอกไม้นะคะ ค่ะสำหรับ Infinity นะคะ บ่งบอกถึงความฉลาด ความฉลาดเฉลียว สติปัญญาที่ดีนะคะ ส่วนมงกุฎดอกไม้ แสดงถึงความอ่อนโยน ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่มีความอ่อนโยนนะคะ มีสติปัญญาเฉียบแหลม มือของเธอใช้แหกปากสิงโต ผู้ที่จะทำแบบนี้ได้ จะต้องมีความกล้าหาญ มีความมั่นใจ และต้องมีจิตใจดีงามทีเดียวค่ะ ถึงจะสามารถบังคับหรือเอาชนะสิงโตได้นะคะ สิงโตเปรียบเสมือนเจ้าป่า เจ้าป่าผู้ที่มีกำลังนะคะ หรือมีความสามารถมากๆ หรืออุปสรรคในชีวิตนะคะ เปรียบได้กับสิงโต อุปสรรคในชีวิต ที่หนักๆนะคะ นะคะ ค่ะ สำหรับรูปนี้คุณจะเห็นว่าผู้หญิงใช้มือ เอ่อ อ้าปากสิงโตนะคะ ก็คือผู้หญิงมีความกล้าหาญ มีความอดทนพยายามนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ผู้หญิงแกร่ง ผู้หญิงเก่งนะคะ เปรียบเสมือนกับผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ในหน้าที่การงาน ถึงแม้ว่าหน้าที่การงานของเธอจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง แต่เรื่องความรักเธออาจจะช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าเธอค่อนข้างเลือกคนที่เหมาะสมกับเธอมาใช้ในชีวิตนะคะ มาร่วมชีวิตกัน ซึ่งธรรมดาอยู่แล้วที่ผู้หญิงเก่งในโลกนี้ ย่อมมีจำนวนไม่มาก ดังนั้นคนที่จะคู่ควรกับเธอก็มีไม่มากเช่นกัน อีกทั้งเธอเป็นคนใช้สติปัญญา ใช้ความรู้ความสามารถในการดำเนินชีวิต จึงค่อนข้างที่จะหาคู่ได้ยาก หรือบางทีก็จะไม่มีเลยนะคะ ค่ะ เรามาดูความหมายนะคะ สำหรับชายใดนะคะ ที่เสี่ยงทายได้ไพ่ใบนี้ ถ้าถามถึงเรื่องคนรักนะคะ ว่าคนรักมีอาชีพอะไร คนรักนะคะ เหมาะกับการทำอาชีพที่เป็นผู้บริหาร ผู้จัดการ เอ่อ อาชีพที่ใช้สติปัญญาสูงๆ ค่ะ จะมีทักษะด้านนั้นนะคะ รับราชการก็ได้นะคะ เอ่อ ถ้าถามว่าลักษณะของเนื้อคู่เป็นคนนิสัยใจคออย่างไร นิสัยใจคอก็คือ มีความมั่นใจ มั่นใจในตัวเอง